วันนี้ไปไหนคะ
เราอยู่ที่
ไป
กระบี่
ไปกระบี่
แล้วก็เราไปที่ airplane
โอเค
ตอนนี้ไปที่กระบี่ครับ
พูดดังๆลูก
กับไมลีกับพี่ใหม่กับเด็กพี่กับ คุณครูพร แล้วก็มาวันนี้ไปกระบี่กับครอบครัวทางแม่
ได้10 นาทีแรกแล้วก็แบบ
แล้วก็เราไปที่
ไม่กลัวไม่กลัวแบบปล่อย
แล้วก็เรา
ถึงไหน
ถึงกระบี่
อ๋อ
อยากกลับเตียงแล้วก็นอนตาย
ไม่รู้เสียเวลาเปล่า
อ่ะเป็นไงจันเจ้าอาหารอร่อยไหม โอ้โหเมื่อกี้รีบ เลยไม่ต้องถ่ายรูปถ่ายอะไรกันเลย
หิวค่ะ
หิว
อ่ะมาแล้ว
ไป
สวัสดีครับเราอยู่ที่Sofitel แล้ว
มันพูดเป็นเด็กปัญญาอ่อนเลยเนี่ย อ่ะพูดภาษาอังกฤษเลย ถ้ามันสะดวก ใกล้เคียง พาไปดูที่มีสระว่ายน้ำอะไรป่ะ
เดินบ้าน
ร้อนนะ
ร้อนมาก
อย่าพึ่งเลยเอาแค่นี้แหละ เอาแค่เห็นทะเลพอ
ตรงนั้นก็คือทะเลนะคะมันติดถนน
ฮะทะเลติดถนนใช่ไหม
ใช่แล้วเราถ้าพยายามเดินไปตอนนี้นะคะก็จะโดนรถชนนะ
ตัวไหม้แน่
ร้อนอ่ะ กลับห้องได้ไหมอ่ะ
ได้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเราจะไปสระว่ายน้ำ
ระเบียงเขาอะดี
เราจะไปที่สระว่ายน้ำค่ะ
หน้าขาว หน้าขาวกันใหญ่
เราอยู่ที่สนามเด็กเล่น
จะเล่นสนามเด็กเล่นหรือว่าจะไปเล่นสระ
เล่นสระเลยเล่นก่อนก็ได้นะ
ได้นะ จอมบอกขอเล่นสนามก่อน
มาผีมาหลอก งั้นหนูเล่นแทมโบลีน
ตามสบาย เฮ้ย ไปไกลเลย Junjaow ดีป้าไม่ยืนอยู่ไม่งั้นงับทันแล้วเอาปากงับปุ๊บเรียบร้อย มาดูกูกอริลลากระโดดในกรงดีกว่า ร้อนไหม
ร้อนหนูกลัวร้อนร้อนร้อน
เดินเข้าไปสิ เป็นแผลที่เท้า นิดนิดหน่อยหน่อยไม่เป็นไรหรอก
มันไม่นิดนิดหน่อยหน่อย
เล่นเล่นไปแต่ก็หาย
เดินไม่สะดวก
เดินไปเถอะเดี๋ยวก็หายแต่นิดนิดหน่อยหน่อย
เดินไม่สะดวก
แม่ขึ้นไปนั่งข้างบน ไปว่ายน้ำไหม
Yeah. There's a lot of soap. ไปเล่น There's a lot of soap right here. You want to wrestle? No.
เจ้าค่อยๆ
I want another one.
จันเจ้าผู้พิชิต ศึกนี้ ต้องพร้อมลุย
เดี๋ยวเสียอากาศ
เอาไป ว้า
โอ้ยเจ็บ มันขยับอ่ะ มันขยับอ่ะป๊าป๊า
เอาเร็วๆวิ่งเลย
ลองเฮียมาวิ่งอ่ะ
เอาโหเขากำลังถ่ายทำอยู่เลยเนี่ย เดินเลยไม่ต้องกลัว เธอผู้ ไม่ยอมแพ้อุปสรรค เธอจะรอดหรือไม่ โอเค ไปหาป๊าป๊า มา โอ้ย ไป มา นี่คือท่าลูกเต่าว่ายน้ำ เป็นลูกเต่าที่น่าสงสาร ใช้มือลูก เจ้าลูกเต่าตัวนี้พยายามจะว่ายไปที่อาหารของมัน ซึ่งอยู่ตรงนี้
ป๊าป๊าอยู่ใต้ยาง ป๊าป๊าอยู่ใต้ยาง
เจ้าลูกเต่าว่ายไปกินข้าวกัน
ป๊าป๊าอยู่ใต้รัง
อาหารของลูกเต่าวันนี้คือ น้ำ น้ำอะไร
น้ำสีชมพู
น้ำสีชมพู คืออะไรน้ำสีชมพู
ป๊าป๊าอยู่ใต้แล้ว
What are you drinking? What are you drinking?
แตงโมปั่น
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
หนาวไหมอ่ะ
หนาวด้วย
หนาวด้วย
หนาวด้วยที่เราอยู่ที่สระว่ายน้ำ
แล้วกินน้ำแข็งทำไม Open your mouth wide.
I cannot stand. ยืนก็ได้ด้วย
Oh.
ยืน
เราไปลงจันเจ้า Channel.
ใช่
Hello, welcome to จันเจ้า Channel. มาจากพม่า
ไม่เอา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 ป๊าป๊าไม่ยืน
รู้แล้วแต่มันร้อน
เครียด
เครียดทำไมอ่ะ กลัวอะไรลูก มาวินกลัวไหมล่ะ
กลัวนี่ครั้งแรกเลย น้ำไม่ใส
มาเลยวิ่งมามา
คุยรายการเด็กๆ สนุกไหม นั่งเรือ
สนุกไหมคะ
สนุกแต่ว่าหนู
เป็นไงสนุกไหม
สนุกมากเลยสนุกค่ะ
ตรงนี้เรียกรู้ไหมคะว่าเรียกว่าอะไร นี่คือเกาะห้องลูก เมื่อกี้ข้างในเมื่อกี้เราเข้าไปในห้องกันนะ
ใช่ป่ะเห็นไหมมันเป็นห้องเห็นป่ะ
เราเข้าไปในห้องกันแต่เราไม่รู้ตัว
ออกห้องแล้วเหรอ ใช่
เป็นไงครับ
ว่ายน้ำไม่ได้
ทำไมอะครับ ว่ายได้เลย
หนูจะจม
ไม่ต้องจมมันไม่จมหรอกลูก อ่ะเดินมาเดินมา
หนูต้องระวังด้วย
เดินมาด้านนี้ดีกว่าด้านนี้ด้านนี้ ฮะ โอเค
เย็น
เย็นใช่ไหม
มันค่อยๆลุกขึ้น
เออ
เฮ้ยป๊าคะมันจะดำแล้วอ่ะ
ฮะ มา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 จมมาป๊าป๊าอยู่นี่ไม่ต้องกลัวจอม เดินมา
มันเริ่มไม่ใสแล้วอ่ะ
สาย ก็เห็นเท้าอยู่เลยเนี่ย
หนูแทบไม่เห็นเลย ไอ ว่าไม่ได้หนู
เห็นอะไรไหม
ครับทำไมมีปลาล่ะ
ไม่มีปลามันก็กลัวเรา มันก็ไม่อยากเข้าใกล้เราหรอก
แต่หนูไม่กลัวปลา หนูกลัว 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 หนูกลัวหอย หนูกลัวฉลาม หนูกลัวฉลามกับหอย
ยืนถึงมั้ยน่ะ
ถึงแต่หนูกลัวหอย
กลัวหอย
แล้วก็กลัวหอย หอยเริ่มไม่ถึงแล้วต้องขยับ
อ่ะ
ที่จะไม่ต้องแสบแล้ว เริ่มแสบแล้ว
แสบอะไรลูก
แผลครับ เริ่มแสบแผลแล้วพ่อ
ไม่เห็นเพราะมัน
หนูไม่แสบ
เป็นไงบ้าง
สนุก
อ้าวโหมากันใหญ่เลย
ฮะ จบแล้วเหรอ คันไหม ถอดชูชีพได้แล้วลูก
ไม่เอาเก็บจมไว้
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชื่อว่า
The Hilltop
นี่นั่งอยู่บน อ่ะยืนได้ไหมยืน
จะตาย
ไม่ตาย ไม่ร่วงหรอก
เจ๊เจนเจ้าเนี่ย
แต่อย่าไปยืนริมๆก็แล้วกัน
ไออยากอยู่ด้วย
ขอไอคนเดียวก่อน
โอเคก็ได้